ถึงแม้ว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลจะไม่ค่อยดีครับ ล่าสุดเพิ่งจะโดนอาร์เซนอลเฉือนชนะมา 3-2 แต่ว่าในวันแย่ๆก็มีเรื่องดีๆให้เห็นกันบ้างครับ เรื่องดีๆที่ว่าก็คือการกลับมายิงประตูเป็นกอบเป็นกำของโรแบร์โต้ ฟิร์มิโน่หัวหอกชาวบราซิล ซึ่งยิงไปแล้ว 6 ประตูในพรีเมียร์ลีก 7 นัดล่าสุดในซีซั่นนี้ครับก่อนหน้านี้ฟิมิโน่กลายเป็นตัวเลือกท้ายๆในแนวรุกของทีมหงแดง เพราะว่ามีทั้งโมฮาเหม็ดซาลาห์ ดาร์วินนูเยส หลุยส์ดีอาร์ตและก็ดิโอโก้โชต้าครับเป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขา แถมสัญญาที่เหลือปีสุดท้ายอายุก็ 31 ปีเข้าไปแล้วครับ คงมองกันว่าเวลาของฟิมิโน่ที่ถิ่นแอนฟิลด์ใกล้จะจบลงเต็มทีแต่จนถึงตอนนี้ฟิมิโน่เป็นนักเตะที่ยิงประตูให้ทีมหงแดงได้มากที่สุดครับ เหนือกว่าซาร่าหรือนูเยสด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเขาเรียกฟอร์มดีๆกลับมาได้ทันเวลาที่ทีมต้องการก็ไม่ผิดนัก เกมกับอาร์เซนอลมีสถิติที่น่าสนใจของฟิมิโน่ก็คือประตูที่เขายิงได้นับเป็นประตูที่ 10 ที่ยิงใส่ทีมปืนใหญ่เข้าไปแล้ว กลายเป็นนักเตะคนที่ 6 ที่สามารถยิงประตูปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ถึง 2 หลักครับ ต่อจากเวนูนี่อดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดิดิเย่ ด็อกบาที่เคยยิงทีมประตูปืนใหญ่ 13 ประตูจาก 15 เกมสมัยที่เล่นอยู่กับเชลซี และก็แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานของหงแดงอีกคนรวมถึงเจมี่วาร์ดี้กองหน้าตัวเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้ สาเหตุที่คล็อปไม่ค่อยเลือกฟิมิโน่ในการออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงก็เพราะว่าเขาต้องการสร้างแนวรุกที่จะเล่นด้วยกันระยะยาว หลังจากหมดยุคของซาร่าฟิมิโน่และก็ซาดิโอมาเน่ไปแล้ว นูเยสกับดีอาร์จะได้ลงเล่นเคียงข้างกับซาร่าเป็นหลักครับ แล้วก็มีโชต้าเป็นตัวสอดแทรกในบางเกม ส่วนฟิมิโน่จะได้รับโอกาสเป็น super sub มากกว่า แต่จากการที่ฟิมิโน่เป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกครับ ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่ยาวนานเป็นฤดูกาลที่ 7 แล้ว เมื่อร่างกายพร้อมและรู้ดีว่าถ้าไม่ใช้โอกาสให้คุ้มค่า ไม่แน่ว่าอาจจะต้องเสียตำแหน่งในระยะยาวกว่านี้ครับ เหตุผลทั้งหมดน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขากลับมาเป็นคนสำคัญของทีมได้อีกครั้ง การที่ลิเวอร์พูลเสียมาเน่ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกแสดงให้เห็นแล้วว่ามีผลกับเกมรุกของทีมเป็นอย่างมาก เพราะว่านูเยสที่ทุ่มเงินดึงเข้ามา ยังไม่สามารถช่วยทีมให้อันตรายได้แบบที่มาเน่เคยทำได้ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่สะกิดให้เจอร์เก้นคล็อปและบอร์ดบริหารพิจารณาจับฟิมิโน่ต่อสัญญาไปอีกสักระยะ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับการเสียมาเน่แล้วทีมเป๋ไปขนาดนี้ครับตอนที่ใช้ 3 แนวรุก ซาร่า มาเน่ ฟิมิโน่ ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์จากฟิมิโน่ตรงที่การเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเขา การป่วนแนวรับคู่แข่งให้เพื่อนอีก 2 คนซัดประตู ถึงจำนวนประตูที่ฟิมิโน่ยิงจะไม่มากเท่ากับมาเน่กับซาร่า แต่ก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในช่วงพีคๆทีมก็จะขาดเขาไม่ได้เหมือนกันครับมีการวิเคราะห์กันว่าเมื่อแนวรุกต่างตีนบอดกันไปหลายคนคล็อปก็น่าจะลองเปลี่ยนแผนจากการใช้กองหน้า3หรือ4คนมาเป็นกองหน้าคู่กันบ้างแล้วให้ฟิร์มิโน่กับนูเยสยืนคู่กันเพราะว่า2คนนี้มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับนูเยสมีความเร็วจบสกอร์คมรูปร่างสูงใหญ่หลอกแนวรับคู่แข่งเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ส่วนฟิมิโน่ก็ไปกับบอลได้ดีครองบอลเหนียวแน่นเล่นบอลในพื้นที่แคบได้อย่างชำนาญและแอสซิสต์ได้อย่างแม่นยำครับน่าจะสร้างความหลากหลายให้กับเกมรุกของลิเวอร์พูลและเป็นไอเดียใหม่ที่คู่แข่งยังจับทางไม่ได้ ส่วนเรื่องอนาคตของฟิมิโน่หลังจากนี้ยังคงคลุมเครือกันต่อไปครับมีโอกาสทั้งอยู่และไปทีมบิ๊กเนมในยุโรปก็จับตาสถานการณ์ของเขาอยู่เหมือนกันถ้าเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มีทีมที่อ้าแขนรอรับอยู่ไม่น้อยครับโดยเฉพาะแอตเลติโกมาดริดที่จ้องตาเป็นมันครับแต่ถ้ายิงเป็นว่าเล่นแบบนี้แฟนหงแดงคงอยากให้อยู่กับทีมต่อไปแบบไม่ต้องคิดซ้ำสองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของโรแบร์โต้ ฟิร์มิโน่กองหน้าที่ถูกลืมนะครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นตัวสำคัญของทีมลิเวอร์พูลที่จะขาดไม่ได้ครับถ้าเจอเก้นคล็อปเห็นความสำคัญของฟิมิโน่แล้วลองปรับสไตล์การเล่นและดึงศักยภาพของฟิมิโน่ออกมาผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีผลงานที่ดีขึ้นกว่านี้ครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ